สวัสดีครับ ใช้ servo นะครับ ถ้าใช้แบบปกติ ก็คือจ่ายไฟ ประมาณ ห้าถึงหก โวลต์ให้กับ servo แล้วก็ จ่ายสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ตัวของ servo ก็จะหมุน ตามตำแหน่งนะครับ ประเด็นปัญหาที่เราจะใช้กับ servo ก็คือว่าบางคนอาจจะต้องการให้มันหมุน แบบ สามร้อยหกสิบ องศา อันนั้นก็ไม่ยากนะครับ ก็คือก็แค่ไป modify ตัวของเกียร์ข้างใน เอาตัวของหมุด stopper ออกนะครับ คราวนี้ผมจะมาเสนออีกทางหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมต้องการใช้เซอร์โวมอเตอร์ที่ ต้องการเคลื่อนที่เร็วนะครับ เคลื่อนที่เร็วกว่าที่มันเคยเคลื่อนที่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เซอร์โวมอเตอร์ที่เคลื่อนที่เร็วเนี่ย ถ้า ใช้เบอร์ปกติราคาจะค่อนข้างแพงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถึงเร็วก็ก็ยังไม่เร็ว ทันใจเท่าที่ต้องการนะครับ วิธีการที่จะทำให้ servo หมุนเร็ว เนื่องจากข้างในมีมอเตอร์นะครับ ถ้าเราจ่าย ไฟด้วยโวลต์สูงขึ้นนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนเร็วเป็น ธรรมชาตินะครับ เป็นเป็น ผลพลอยได้ขึ้นมา แต่ปัญหาก็คือว่า ตัวของแผงวงจรใน servo เองนะครับ ไม่ได้ถูกออกแบบให้ให้รับโวลต์ได้สูงนะฮะ อย่างตัวนี้ก็คือถ้าเกิน หก โวลต์ ก็ก็บอร์ดก็จะร้อนและอาจจะไหม้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวของเซอร์โวมอเตอร์ที่ผมจะใช้ในในการ modify ตัวนี้ก็คือผมจะใช้เบอร์ ยี่ห้อก็คือ เจ เอ็กซ์ Servo นะครับ เบอร์ก็คือเบอร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี ก็คือเป็น Metal Gear นะครับทำไมถึงเป็นเบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้ก็คือมีขนาดที่เล็กราคาก็ไม่แพงนะครับ ข้อเด่นของเบอร์นี้ก็คือว่าตัวหัว ที่ต่อเข้ากับ servo ตรงนี้นะครับ เป็นขนาดไซส์ใหญ่ก็คือ ยี่สิบห้า ที นะครับ ที่ใช้กับ servo ปกติทั่วไปนะครับ เราสามารถซื้อหาตัวของ servo horn หรือไอตัวต่อ servo ที่ มี ตัวของเขี้ยวข้างในเบอร์ ยี่สิบห้า ที ได้นะครับ วิธีการ modify ตัวของ servo ก็ไม่มีอะไรยากในสำหรับขั้นตอนของฮาร์ดแวร์นะครับ เราก็แค่เปิดตัวของ servo ออกมานะครับ ก็ใช้ ไขควงนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเปิด servo นะครับอาจจะมี ข้อกังวลนิดนึงนะครับ แต่ความจริงแล้ว servo เนี่ยค่อนข้างที่จะถอดและประกอบง่ายนะครับ ผมชอบใช้ servo เพราะว่า ถอดประกอบง่ายแล้วก็เสียก็เปลี่ยนใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะราคาไม่แพง ตัวของ servo ที่จะมา modify จะเอาไปใช้ที่ไหนนะครับ ผมก็จะไปใช้ ทำนิ้วกดเปียโนสำหรับเปียโน robot นะครับ เพราะว่าเราต้องการนิ้วกดที่ที่ response กับคำสั่งได้เร็วนะครับ โอเค อันนี้ผมถอดตัวของฝาหลังออกมาละนะครับ แล้วก็ ตัวเรา modify นะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวของแผงวงจรเดิมนะครับ เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ ตัดทิ้ง ให้เรียบร้อยนะครับก็ก็ไม่ได้ใช้ก็เอาออกซะนะฮะ สายเดิมนะครับ ผมจะเอา สองสายนะครับเป็นสาย แดงกับน้ำตาลไปต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับแล้วผมจะใช้สายที่ผมซื้อมา อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นสายซิลิโคนนะครับสำหรับต่อเข้ากับตัวของ สายสัญญาณที่ออกมาจาก potentiometer ตรงนี้นะครับ ก็ เราก็ตัดขนาดให้เท่ากันนะครับ สายแพรที่ซื้อมาตรงนี้นะครับเป็น สายที่หุ้มด้วยซิลิโคนนะครับก็เด่นก็คือว่า ตัวของซิลิโคนเนี่ยทนความร้อนได้สูงเวลาเราบัดกรีอะไรสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับจะค่อนข้างง่ายนะครับตัวของสายเองเนี่ย ไม่ไม่ละลายเหมือนกับสายสายไฟทั่วไปนะครับ โอเคตัวหัวนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะครับตัวหัวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราเอาไว้ใช้ ทีหลังนะครับผมใช้เฉพาะสายผมก็ตัดออกมาก่อนนะครับ โอเค นี่คือสายที่จะใช้นะฮะก็จะมีแค่นี้นะครับแล้วก็ตัวต่อของ มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวใช้อุปกรณ์จับตัวเซอร์โวขึ้นมานิดนึงนะครับจะได้ ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็เราก็เอาสายเดิมออกนะครับ ของตัวมอเตอร์ ตัวมอเตอร์ของไอตัว พี ดี ไอ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ มันจะมี mark บวกนะครับเดี๋ยวเราเอาสายไฟสี แดงต่อเข้าตรงนี้นะครับสีน้ำตาลต่อเข้าตรงนี้เพื่อว่าเวลาเราเอาไปใช้งานเราจะได้ต่อต่อถูกทุกครั้งนะครับเพื่อให้ทิศทางของมอเตอร์นั้นเป็นไปอย่างที่เราต้องการนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ ก็เราก็เอาตะกั่ว ติดกับตัวของ ปลายที่เป็น ตัวนำนิดหนึ่งนะครับแล้วผมก็อาจจะตัดออก เพราะเราไม่ต้องใช้ยาวนะครับเวลาเราใช้ตะกั่ว ตรงนี้ไอตัวของสาย ไฟเองเนี่ยมันจะ หดตัวเข้าอยู่แล้วนะครับนี่เป็นสาย พี วี ซี นะฮะ ในตัวของ มอเตอร์ก็เรียบร้อยนะครับส่วนในตัวของเซอร์โว เรามีสามสายนะครับ สีที่เขาต่อไว้คือสี ขาวแดงดำนะครับตัวเวลาเราต่อนะฮะ ตัวของสายสัญญาณที่ออกมาที่เราจะเอาไปต่อเข้ากับตัวของ microcontroller หรืออย่างอื่นนะครับเราจะใช้สีแดงนะครับ เวลาผมต่อนะครับผมจะ ใช้ ลักษณะของสัญญาณเป็นแบบนี้นะครับตัวเส้นกลาง นะครับ เส้นกลางเราจะจ่ายไฟบวกเข้าไปนะครับส่วนสายสัญญาณจริงๆก็คือสายเส้นที่ที่มี mark สีขาวตรงนี้นะฮะ ถ้าเห็นนะครับมี mark สีขาว เพราะนั้น ตัวของการต่อจะจะค่อนข้างสลับกันนิดนึงนะครับ ผมจะเริ่มก็คือสาย ตรงกลาง นะครับสายตรงกลางผมจะต่อเข้ากับสีขาว นะครับสายริมที่เป็นสายสัญญาณ out นะครับเราจะต่อเข้ากับสีแดงนะครับส่วนสายสุดท้ายก็คือต่อเข้ากับสีดำโอเคนะครับ โอเคก่อนต่อเราก็เตรียมอุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับผมจะใช้ท่อหดนะครับเบอร์เล็กๆนะฮะน่าจะเป็นเบอร์ขนาด ศูนย์จุดห้า มิล หรือหนึ่ง หนึ่งมิล diameter ข้างในนะครับ พอดีซื้อมาเป็นชุดนะฮะเราก็จะตัดอยู่สามช่อง ไปตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคจะเริ่มต่อจากตรงกลางก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่งงนะฮะ ต่อตรงสายสีแดงตรงนี้ก่อน โอเค ประเด็นเวลาใช้ท่อหดพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอก็คือผมชอบลืมใส่เข้าไปก่อนนะครับบัดกรีหรือต่อเสร็จแล้วแล้วค่อยใส่นะฮะแล้วก็ต้องมานั่งรื้อทำใหม่นะครับเพราะนั้นเราใส่เข้าไปก่อน ก็ ต่อเข้ากับสายสัญญาณตรงนี้นะครับ โอเควิธีการต่อของผมก็เอา ลวดมาพันกันก่อน นะครับ แล้วก็ ใช้ตัวของตะกั่วติดเข้าไปอีกนิดนึง นะครับให้มันติดกันดีเดี๋ยวเราจะพับไปอีกทางนี้ก่อนนะฮะ ตะกั่ว ที่ผมใช้ผมชอบใช้เบอร์เล็กๆนะครับเนื่องจากเราไม่ต้องใช้เยอะนะฮะก็แล้วก็ละลายเร็วนะครับ ความเสียหายต่อวงจรอะไรพวกนั้นก็ก็จะค่อนข้างต่ำด้วยนะฮะ ก็ สวมเข้าไปนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาด้ามของไอ้ตัวบัดกรี หัวแรงนะครับมา ลูบๆมานิดนึงเพื่อให้ท่อมันหดเข้าไปนะครับ สายกลางนะครับเราจะต่อเข้ากับสีขาว ก็พันนะฮะแล้วก็พับ นิดนึงนะครับ แล้วก็ หุ้มด้วยท่อหด ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคเหลือสายสุดท้ายเราก็ต่อเข้าด้วยกันนะครับ บางทีบัดกรีแล้ว ไอตัวของ ไอ ลวดสายไฟมันเกินมาแล้วก็ตัดออกไปนิดนึงก่อนก็ได้นะฮะ โอเคตัวนี้ก็ modify เรียบร้อยนะครับ ต่อสายเรียบร้อยก็คือเราก็เอาตัวของสายที่เราต่อเนี่ยครับ ซุกเข้าไปข้างในระวังสายมันหักข้างในแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่พอดีไอ้ตัวนี้ผมเคยเจาะมันเรียบร้อยนะฮะจะมีรูตรงนี้เรียบร้อยนะครับเราจะเอาตัวของ สายไฟมอเตอร์นะครับ ผ่านออกไปตรงรูที่เจาะไว้นะครับ ส่วนสาย สัญญาณจาก potentiometer ที่เป็นสามสายก็เอาออกทางช่อง servo ปกติ นะครับ ก็ พยายามจัดให้มันลงตัวนิดนึงนะครับเนื่องจากสายเราทำใหม่ ก็แล้วก็ใส่สกรูกลับเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเทสกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ ต่อ สายเรียบร้อยนะครับออกจากเซอร์โวตัวนี้นะครับเดี๋ยวที่ผมจะทำก็คือไปเข้าหัว ตัว แจ็คนะครับเพื่อจะได้เสียบเข้ากับตัวแผงวงจรควบคุมได้ง่ายๆนะครับส่วนตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะทำก่อนเลยเพื่อความไม่ลืมนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะ ปอกสายนะครับแล้วก็ใส่ตะกั่วเพื่อไม่ให้มัน สายมันแตกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้ากับตัวของแผงควบคุมนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการ เข้าหัวสัญญาณที่เป็น สามสายลักษณะนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือไอตัวเข้าหัวแบบมัลติฟังชันตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อที่ไหนนะครับ เดี๋ยวอาจจะส่งลิงก์ให้นะฮะก็เป็น รุ่นหรือเบอร์ พี เอ ศูนย์ เก้า นะครับราคาก็ไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็เวลาเข้าหัวก็สะดวกดีนะครับ ก่อนอื่นเราจะใช้ตัวของ housing ของเดิมก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยแงะวิธีการเอาตัวของ ไอ้เจ้าคลิมพินข้างในออกนะครับ เราก็จะใช้ปลายคัตเตอร์นะครับ แงะไอ้ตัวตัวล็อกนะครับ ข้างหลังอย่าไปแงะแรงนะครับ เพราะว่าถ้าตัวล็อกหักไป เราจะใช้งานต่ออีกไม่ได้นะครับ ปลายคัตเตอร์ก็ระวังมันเข้ามือนะครับ จริงๆที่ผมถนัดก็คือถ้าใช้ คัตเตอร์ขนาดเล็กนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้คือขนาดเล็กผมไม่มีละนะครับ ไม่รู้หายไปไหนนะฮะ ก็เลยต้องใช้ขนาดใหญ่ อันนี้ผมตัดสั้นกันไปด้วยนะครับ เวลาคีบก็จะคีบยากนะครับ ก็จะใช้ คีมตัดนี่แหละช่วยคีบนะครับ ตัดสั้นไปนิดนึงนะฮะ พลาดไปหน่อยนะครับ โอเค เอาเอาตัวอีกตัวไอ้ริมออกก่อนก็ได้นะครับ โอเค ออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็เช็ค housing ก่อนว่าไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ตัวของ crimp pin นะครับ ผมชอบซื้อทีละ ร้อยหรือทีละพันนะครับ เนื่องจากราคา ซื้อแบบนั้นราคาไม่ได้สูงมากนะครับ เราก็ตัดมาทีใช้ทีละสามตัวแค่นี้เองนะครับ ก็ตัดเอาเฉพาะตัวคลิมนะครับ ส่วนตัวที่เป็นเส้นลวดที่ใช้ยึดกันนะครับ เราก็เอาออกไม่ใช้นะฮะ ตัวของหัว นะครับ เราก็ตัดแบ่งให้เป็นสามสายนะครับ เวลาตัดก็ระวัง มันจะเข้าเนื้อนะครับ ก็เริ่มจากสายสัญญาณก่อนก็ได้นะครับ ก็ปอกให้ได้พอประมาณนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ คลิมวางเข้าไปอย่างนี้นะฮะ อาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ ตัวเข้าหัวเนี่ยนะครับ อเนกประสงค์เนี่ยนะฮะ เราก็เข้าล็อกแล้วก็ บีบนะครับ มันก็จะ แน่นพอดีนะครับ เราไม่ต้องไปบัดกรีซ้ำนะครับ ก็ ถ้าไม่ได้ดึงแบบตั้งใจให้มันหลุดออกจากกันมันไม่มีทางหลุดนะฮะ ก็แน่นพอใช้ได้นะครับ ก็ ใส่เข้าไปข้างในก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำให้เสร็จทั้งสามหัวก่อนแล้วค่อยใส่ทีเดียว ก็ถ้าใช้เครื่องมือ เฉพาะนะครับ มันก็จะทำงานได้รวดเร็วนะครับ ถ้าเราใช้คีม บีบหัวคลิมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็จะต้องใช้ ฝีมือกันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใช้เป็นแบบ คีมเข้าหัวอเนกประสงค์อย่างผมก็จะง่ายนะฮะ นะครับก็ ครบทั้งสามหัวแล้วนะครับสำหรับตัว housing จะใส่ทางไหนก็แล้วแต่นะครับ จะใส่ทางนี้หรือทางนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ความจริงมันน่าจะมี mark บอกนะครับ แต่ผม ไม่ค่อยได้ ทำตาม mark อะไรใส่เข้าไปให้มันครบ ก็ก็จบนะฮะ ก็เวลาเราใส่นะครับ ถ้าถูกต้องก็คือเราจะได้ยินเสียงคลิกนะครับ ตัวพลาสติกที่เราแงะมันอาจจะบานออกนะครับ เราก็กดมันลงให้มันแนบสนิทนะครับ แล้วก็เช็คตัวว่าตัวแต่ละสายไม่หลุดออกมานะครับ อย่างตัวนี้ยังหลุดอยู่นะครับ แสดงว่ายังไม่คลิกเข้าไปนะครับ ก็คือถ้า housing เข้าดีละนะครับ มันจะไม่หลุดนะครับ เวลาเราไปเสียบเข้ากับตัวของ แผงวงจรอื่น ตัวของสายจะได้ไม่หลุดออกนะครับ พอหลายหลายครั้งนะฮะ เวลาเราเข้าหัวเองหรือหรือใช้กับ connector ตัวอื่นนะครับ สายตรง connector จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ บางทีสัญญาณเดินทางไม่ดี หรือว่าสัญญาณที่มีปัญหาก็เพราะว่าตรงนี้มันมันมันหลวมนะครับ เพราะนั้นเช็คให้เรียบร้อย ก็ modify ตัวของฮาร์ดแวร์เรียบร้อยนะครับ servo ที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปดูทั้งเรื่องของการต่อเข้ากับตัวของ microcontroller กับตัวตัว driver นะครับ แล้วก็เขียนโค้ดควบคุม นะครับ